จากเกลือเข้มคักกว่าก้อนเกลือก็หัวใจเธอ บอกว่าฮักเขา ฮักแนวแนวบ่ต้องใส่ใจ ปล่อย
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีหน่วยหนังนะครับมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังน้องใหม่อีกหนึ่งหน่วยนะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หน่วยที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือหน่วย New สมศักดิ์ภาพยนตร์ หน่วย K ห้าห้าห้า นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับภาพประกอบในวันนี้นะครับทางทีมงานก็ขอขอบคุณนะครับทาง New สมศักดิ์ภาพยนตร์เป็นอย่างสูงด้วยนะครับที่ได้นำคลิปแล้วก็ภาพมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับหน่วย New สมศักดิ์ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่ ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับ ก็มีหนังอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพนะครับ สำหรับมีงานมีการนะครับอยากได้หนังไป สมโภชในงานต่างๆของท่านนะครับ ก็ติดต่อกันได้นะครับที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า นะครับ เสียงจากเมืองดอกบัวแดงนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สาม สอง ห้า เจ็ด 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 นะครับ โดย ดีเจหนุ่มดอยตุงนะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อทางช่องเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงที่อยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็อย่าลืมไป อุดหนุนกันได้นะครับสำหรับทีมงาน New สมศักดิ์ภาพยนตร์ หน่วย K ห้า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  นะครับ อำเภอปทุมรัตต์นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็มีไม่มากนะครับก็มาแนะนำกันคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในเรื่องราวหนังกลางแปลงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไปเลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ